สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับการเดินทางในทริปสุดพิเศษที่มีชื่อว่าคาราวานคนพันรัก ซึ่งเป็นการโคจรร่วมกับแฟนๆรายการจำนวน 40 ท่าน เพื่อเรียนรู้สัมผัสและถ่ายทอดเรื่องราวการอนุรักษ์ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี โดยในขณะนี้พวกเรากำลังจะพาคุณผู้ชมมุ่งหน้าไปพบกับรักแรกของเราในวันนี้กันครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับ ตื่นกันมาแต่เช้าครับ ออกเดินทางมาไกลอีกไม่กี่กิโล
ค่ะ
จะทะลุไปประเทศพม่าแล้ว
ใช่แล้ว
ครับผม
ขณะนี้เราอยู่ที่
ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง
ครับ
บ้านหนองตาดั้งตำบลตระนาวศรีอำเภอสวนผึ้งค่ะ
น้องๆที่นี่ครับ เป็นน้องๆชุมชนชาวไทยภูเขา ซึ่งน้องๆเหล่านี้เนี่ยในเรื่องของการศึกษาก็ค่อนข้างที่จะลำบากการจะเข้าไปเดินทางไปเรียนในตัวเมืองอะไรต่างๆกันานะยากลำบากเหลือเกินเป็นเหตุให้เราต้องเลือกโรงเรียนที่นี่ครับเพื่อที่เราจะมาร่วมกันในเรื่องของการช่วยเหลือน้องๆที่นี่
ค่ะ
เราจะมาทำกิจกรรมกันนะฮะในการบำเพ็ญประโยชน์นะครับเรามีชื่อกิจกรรมด้วย
Yes sir Yes sir นั่นก็คือ
สร้างรักปันน้อง
ซึ่งกิจกรรมที่เราจำเป็นจะต้องทำเลยก็คือในเรื่องของทาสีโรงอาหาร อีกหนึ่งหน้าที่ของคือเราจะมาเนรมิตพื้นที่ให้เป็นห้องสมุดณภารกิจของคุณเลย
ครับผม
ในเรื่องของโรงอาหาร
นี่เลยนะครับผมจะเป็นหัวหน้างานในการรับผิดชอบจุดนี้คาราวานคนพันรักจะมาทาสีใหม่เนรมิตให้มันสวยงามตรงนี้ต้องมีการแบ่งทีมครับ
ครับ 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 นี่ผมชอบคนต้องมีการวางแผน
ค่ะ ผู้หญิง
ครับ
ทาสีบนโต๊ะทาสีกำแพงทาสีหลังคาทาสีทุกอย่างผู้ชายเสิร์ฟน้ำนั่งเล่นนี่ผู้ชาย
ครับ ช่วยทำแบ่งให้มันสมเหตุสมผลหน่อยสิครับ
อ่ะสมเหตุสมผลก็ได้ถ้างั้นคนพร้อมยังครับ พร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้ว
เลิกกอง
เฮ้ย ทำงาน
เอาทำงาน
เลย
ชาวคาราวานคนพันลักนะครับตั้งใจในการทามากนะฮะแต่ขาดไม่ได้ครับต้องขอบคุณสีเบเยอร์ครับที่มอบสีดีๆนะให้พวกเราได้ร่วมทำความดีกันครับ
โทษนะคะพี่ มันเละไปหมดแล้วพี่
อ๋อ
ใจเย็นพี่
โทษครับ เสร็จแล้ว
เมื่อกี้พูดจากใจผมผิดหวังจากคุณเจมมาเยอะแล้ว
อือหือ
ตรงแผนกทาทรงทาสีวางแผนอะไรมั่วซั่วเละเทะไปหมด
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
คนอย่างคุณมีหลักการ
มันต้องมีค่ะเพราะว่าเราต้องแยกงานก่อนว่างานที่เราจะต้องทำให้เสร็จเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็อะไรมาก่อนมาหลัง
นี่ยังไงฮะ ครับ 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 ครับและหน้าที่ของคุณคือ
เดี๋ยวหนูจะนั่งรอที่โต๊ะ
รอที่โต๊ะ
ควบคุมงานและซับหน้า ล้อเล่น เดี๋ยวก็ลงไปช่วยเขานี่แหละ
จะบ้าแล้ว เนื่องจากว่าอาคารเรียนที่สร้างขึ้นมาครับจำนวนนักเรียนมีจำนวนจำกัดอยู่ในระดับหนึ่งนะคุณครูมีแค่คนเดียวจึงจำเป็นต้องมีการรวบรวมนักเรียนเอาไว้ในห้องเดียวห้องเปล่าๆแบบนี้เราจึงจะมาร่วมกันเนรมิตให้เป็นห้องสมุด กับการได้มีโอกาสเป็นผู้เนรมิตห้องสมุดใหม่ให้กับน้องๆที่ศูนย์การเรียนแห่งนี้พวกเราต้องขอขอบคุณอุปกรณ์และสื่อการเรียนการสอนจากโฮมโปรหนังสืออมรินทร์เอเทคและสยามกีฬาที่มาร่วมกันเพิ่มพูนประสบการณ์การเรียนรู้ให้กับเด็กๆครับและนอกจากนี้เรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่มาสร้างให้ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้กันอีกด้วยล่ะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคือเรื่องราวของไฟฟ้าเรื่องของความปลอดภัยสำคัญที่สุดครับ PEA เล็งเห็นในเรื่องของความปลอดภัยของน้องๆเขาก็เลยมีการทำกิจกรรมดีๆกับโครงการชุมชนปลอดภัยใช้ไฟ PEA ครับผมห้องนี้ครับเป็นห้องครัวในยามปกติที่คุณครูซึ่งมีอยู่เพียงท่านเดียวที่นี่ใช้ในการประกอบอาหารแล้วก็เลี้ยงนักเรียนของพวกเขานะครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้ มีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องถามหน่อย
คือที่เห็นนะครับปลั๊กก็จะชำรุดนะครับ มีรอยไหม้ เพราะว่าสายที่ใช้เนี่ยมันเล็กครับ
ครับ
เราต้องใช้สายที่ได้มาตรฐานมากกว่านี้ครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะทำการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลย
ครับผม
ขออนุญาตนิดนึงครับผม ทำอะไรกันอยู่ครับ
เดินสายครับ
นี่เดินสายทัวร์เหรอครับผมท่องเที่ยว
เดินสายไฟครับ
อ๋อเดินสายไฟนะครับเราก็มาตรวจเช็คเห็นถึงปัญหาแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้เขาใหม่หมดเลยนี่กำลังเดินสายอยู่เตรียมอยู่นะครับผม กับการที่เรามีส่วนร่วมในการปันความรักให้กับน้องๆในทริปนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับผมก็รู้สึกดีใจครับผมอย่างน้อยเราก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนเล็กๆแต่ก็สามารถแบ่งปันน้ำใจให้กับน้องๆได้และให้น้องๆได้มีไฟมีอุปกรณ์การเรียนต่างๆครับ
นอกจากทาง PEA จะได้มอบแสงสว่างแห่งการเรียนรู้ให้กับที่นี่แล้วไทยวัสดุยังร่วมสนับสนุนอุปกรณ์ไฟฟ้า นมหนองโพยังนำนมสดรสชาติต่างๆมามอบให้กับน้องๆที่นี่เรียกได้ว่าสุขภาพพลานามัยดีกันทั่วหน้าเลยทีเดียวครับหลังจากนั้นพวกเราก็เตรียมอาหารกลางวันอร่อยๆมามอบให้กับน้องๆกันอีกด้วยล่ะครับกับการเดินทางของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับช่วงหน้ามาติดตามชมความรักของเรากันต่อครับ
สนับสนุนการโคจรโดย PEA Life for Life ครบถูกดีที่ไทยวัสดุ สนับสนุนการโคจรโดย นมสดหนองโพ นมโคแท้ 100%ทีรมาคอตเทจรีสอร์ทสวนผึ้งราชบุรี แกว่งแขนวันละ 30 นาที ลดพุงลดโรคจากสสส.
กลับมาโคจรมาต่อครับกับสมุดโคจรทริปพิเศษคาราวานคนพันรัก ซึ่งขณะนี้เรากำลังเดินทางไปเรียนรู้ความรักที่ 2 ของวันนี้ ภายในตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ และบุคคลสำคัญที่อยู่ข้างๆผมตรงนี้ครับพลเอกนพดลวัฒโนไทยที่ปรึกษาโครงการพัฒนาตามพระราชดำริสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ซึ่งวันนี้ท่านจะมาให้ความรู้ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับสถานที่ที่เรายืนอยู่ในขณะนี้ครับผมโรงเรียนควาย เริ่มต้นมาได้ยังไงครับ
เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบเมื่อปี 2547 มีคนนำควายมาถ่ายชีวิตมาถวาย แล้วพอเดือนธันวาเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็มาอีกรวมเป็น 30 ตัว เพราะนั้นก็จึงต้องตั้งโรงเรียนเพื่อตามพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถว่าข้าวเป็นศักดิ์ศรีของคนไทย คนไทยไม่ควรซื้อข้าวกิน ให้สนับสนุนให้ชาวบ้านเขาทำนาและให้ใช้ควายด้วย
ในเมื่อเราเป็นคนไทยเต็มเปี่ยมไปด้วยความอยากเรียนรู้ สิ่งที่พระองค์ท่านรับสั่งไว้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้อาชีพของพ่อแม่เรา ซึ่งทางโรงเรียนควายได้เปิดโอกาสให้พวกเราได้มีโอกาสสัมผัสกับวิถีชีวิตในการทำนาในพื้นที่จริงกันเลยทีเดียวครับ โดยขั้นตอนแรกที่เหล่าคาราวานคนพันรักจะได้เรียนรู้ นั่นก็คือการไถนาครับ
เมื่อเราจะปลูกพืชเราก็ต้องเตรียมดินนะครับ
ค่ะ
แต่ตรงนี้เราจะทำนาเราก็ต้องไถนาโดยการใช้ควายนะครับไม่มีรถไถไม่มีเครื่องจักรเข้ามาเกี่ยวข้องในพื้นที่ตรงนี้นะครับ
ครับ
แผ่นดินของไทย
ครับ
คนทำคือคนไทย
ครับ
แต่เครื่องจักรเรานำมาจากต่างประเทศ
นี่ไง
น้ำมันเรามาจากต่างประเทศข้าวที่ได้เป็นข้าวลูกผสมไม่ใช่ข้าวไทย
ครับ นี่วันนี้มาปุ๊บด้านหลังเรานี่เตรียมพร้อมเลย
ครับผมนี่คือการไถนาโดยใช้ควาย
ครับ
วิธีการต้องเป็นยังไงอะคะท่าน
เราก็ต้องฝึกควายให้คุ้นเคยกับเชือกครับ คุ้นเคยกับการบังคับนะครับ จะเห็นได้ว่าเมื่อเขากระตุกเชือกนะครับ ควายก็จะออกมาทางขวา
อืม
เมื่อเขาดึงควายก็จะไปทางซ้าย นี่คือควายที่ได้รับการฝึกมาอย่างดีแล้ว
ครับ
ควายต้องฝึกตัวเล็กๆ ถ้าตัวใหญ่ไปฝึกเราบังคับเขาไม่ได้แล้วเขาจะดื้อ
ครับ
เหมือนคนเหมือนกันไม้แก่นี่ดัดยาก
ดัดยากในเมื่อมาแล้วตัวแทนหน่อยไหมขออนุญาตลองได้ไหมครับ
เชิญเลยยินดีเลย
ลองไปสัมผัสได้นะ
ครับผม
เรียกว่าเปิดโอกาสให้ทำกันอย่างเต็มที่ครับกับการให้คาราวานคนพันรักของเราได้ลงพื้นที่ไถนาในครั้งนี้แถมพอได้ลองทำจริงๆก็ทำได้ดีมากๆอีกด้วยซึ่งแตกต่างกับคุณเจมส์ชนิดที่เรียกได้ว่าเทียบไม่ติดเลยทีเดียวครับอุ้ยห่างไกลห่างไกลมาก
เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายโอเคป่ะ โอเคป่ะ ไปไปตรงไปตรงไป
ของพี่เขาไปเร็วเร็วเร็วคนเดียวเลยอ่ะ
ใจเย็น
เขาไปคนเดียวเลย
ใจเย็นเย็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราตกลงกันก่อนเรายังไม่ได้คุยกันเลย
ทำไม
ผมชื่อเจมส์และนี่คือครั้งแรกของผมพี่บอกให้ควายช้าๆหน่อยนะครับ
นี่คือข้อหนึ่งที่ว่าถ้าเราไม่ฝึกคนให้ทำนาเป็นไม่ฝึกคนให้รู้จักการใช้ควายเขาก็ไม่สามารถใช้ควายได้
นี่ไง
ทั้งที่ควายเป็นงานอยู่แล้วใช่ไหมครับ
พี่กำลังจะบอกว่าควายกำลังสอนเจมส์อยู่เหรอครับ
ใช่ครับ
พี่กำลังพูดอย่างนั้นอยู่เหรอครับ กับอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนั่นก็คือ
การเพาะพันธุ์กล้าครับแล้วก็จะมีการถอนกล้าครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะแช่เมล็ดพันธุ์ข้าวไว้ที่เราคัดเลือกไว้แล้วนะครับ24 ชั่วโมงบ่มเพาะ2 คืนครับก็จะได้พันธุ์กล้าขึ้นมาหลังจากที่เราเตรียมแปลงแบบแปลงดำนาเรียบร้อยแล้วเราจะเปิดน้ำแห้ง
ค่ะ
เราก็จะหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไป 25-30 วัน
วิธีการใน
การถอนกล้า
ทำยังไงครับผม
ดึงต้นให้เอียงครับ
แล้วก็
ถอนครับแล้วก็ดึงออกครับ
อ๋อเขาบอกว่าเวลาถอนเยอะก็จะให้ใช้ฟาดเอา
ฟาดที่ขาครับ
เดี๋ยวทำอะไรมาทำไมตัวเลอะอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ทำอะไรเลยยืนเฉยๆ
เมื่อสักครู่นี้หลังจากที่เราได้ต้นกล้ามาเป็นที่เรียบร้อย
ครับ
ขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการดำนา
ครับ
ทำยังไงครับผม
การดำนานะครับก็ให้นำขึ้นมาก็คือให้รากออกไปข้างนอกตัวลักษณะอย่างนี้แล้วแบะกำนิดหน่อยแล้วการจับก็คือจับที่รากจับให้ต่ำสุดเลย
ครับ
แล้วใช้นิ้วก้อยกอดเขาเรียกว่ากอดก้อย แล้วปักดำลงไป โดยใช้นิ้วโป้ดัน แล้วก็ชักขึ้นมาจับต่อไปประมาณ25 เซนข้าวจะแตกกอมาข้างละครึ่งก็จะมาชนกันพอดี
ทราบกรรมวิธีในการดำนากันไปเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ
มันก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับกิจกรรมการดำนากันด้วย ตอนนี้เรามีการแบ่งทีมกันไว้เป็นที่เรียบร้อยในทีมคุณใครเก่งที่สุด
นั่น
3 คนขอมาเป็นหัวแถว3 คนแรกครับผมหลังจากได้ฟังโจทย์แรกปุ๊บแต่ละทีมก็หันหน้าปรึกษากันอย่างเต็มที่ครับแล้วก็เริ่มส่งตัวเก่งกันออกมาโอ้โหดูสิครับแต่ละคนกำยำล่ำสันพร้อมลุยกันอย่างเต็มที่แต่ถึงจะจัดเต็มกันมาขนาดนี้กติกาเกมของเราก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะสิครับคุณผู้ชมชาวนามีเกียรติไหมครับ เพราะฉะนั้นในการที่จะลงไปทำนาเราต้องลงไปอย่างมีเกียรติ เพราะฉะนั้น3ผู้กล้า จะไม่ได้สัมผัสดินโคลนแต่อย่างใด เรียกได้ว่าถึงกับอึ้งไปตามๆกันเลยทีเดียวครับแหมก็ตัวแทนของพี่ๆแต่ละทีมที่เลือกกันมาดำนาเนี่ยเรียกว่าเป็นระดับ big size ทั้งนั้นเลยทีเดียว แล้วจะต้องทำยังไงล่ะครับ ถึงจะลำเลียงพี่ๆเหล่านี้ให้เดินทางไปดำนาโดยไม่ตกพื้นกันเลย ช่วงหน้าเรามาคอยลุ้นคอยเชียร์พี่ๆเขาด้วยนะครับ
สัมผัสสุดยอดความงดงามของยุโรป เยือน 2 ดินแดนในฝัน อิตาลีและสวิตเซอร์แลนด์ เที่ยวแบบเต็มอิ่มจุใจ ในราคาเริ่มต้นเพียง 59,900 บาท จองด่วนที่ Quality Express Call Center 1606 สนับสนุนการโคจรโดย เที่ยวเย็นใจไปกับแตงโมทัวร์ 02 277 0000 ชีวิตใช้ต่างเหตุผล บัตรกดเงินสดยูเมะพลัส ทีฟาวผลิตภัณฑ์เครื่องครัวและเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กในครัวเรือน
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้คาราวานคนพันรักของเราก็อยู่กันที่โรงเรียนควายตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ซึ่งหลังจากได้เรียนรู้กรรมวิธีในการทำนากันไปแล้ว พวกเราก็มีภารกิจสุดโหด ซึ่งกติกาก็มีอยู่ว่าแต่ละทีมจะต้องพาตัวแทน 3 คนไปยังพื้นที่ดำนาที่กำหนด โดยระหว่างทางห้ามให้ตัวแทนตกลงในผืนนาโดยเด็ดขาด ซึ่งหลังจากวางแผนกันเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อย ทุกทีมก็ประจำที่พร้อมออกตัวแล้วล่ะครับ
3 2ออกตัว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วครับตอนนี้ครับทีมที่2นะฮะและทีมที่1ครับคู่ขี้มาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ไปด้วยความเร็วนะครับและทีมตอนนี้ทีมที่2นะครับนำโด่งมาแล้วนะครับเอาแล้วครับอย่าตกน้ำอย่าตกน้ำทีมหนึ่งอย่าตกน้ำเขาดูเป็นภาระที่สุดเลยนะครับทีมที่1ครับดูครับการตะเกียกตะกายของทีมที่1ครับคุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อครับจะผ่านไปได้ไหมจะผ่านไปได้ไหมจะไปได้ไหมผมว่า โอ้โหคุณพี่ทุ่มเทเลยครับผม มาแล้วครับเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 อีกเร็วอีกเร็วอีกเร็วเร็ว5 4 3 2 1หมดเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ พี่คนนี้ครับ Man of the Match ในวันนี้นะฮะ ผมถามพี่นิดนึงครับ
อย่าพึ่งดีกว่า
เหตุใดถึงตัดสินใจพุ่งเหลาลงมาครับ
สนุกดีครับชอบ
อ๋อเป็นคนชอบเล่นอะไรแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับชอบจมปัก
อ๋อชอบจมปักแต่เต็มที่นะฮะตบมือให้กับตัวเองทุกคนครับ
เรียกได้ว่าเป็นเกมที่สร้างเสียงหัวเราะเปื้อนรอยยิ้มแถมยังได้สัมผัสถึงความรักในวิถีชีวิตเกษตรกรกันอีกด้วยครับ ซึ่งหลังจากนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเราจะสนุกสนานกันต่อกับปาร์ตี้ประจำทริปในยามค่ำคืน ที่ทีรามาคอตเทจรีสอร์ทซึ่งเป็นที่พักของพวกเรานั่นเองครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Retro Party กับเรื่องราวความน่าสนใจครับ Retro Party คืออะไร
Retro แปลว่าย้อนยุค
Yes sir
ปาร์ตี้แปลว่าปาร์ตี้ค่ะ
เฮ้ยน้องน้องน้องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ซื้อกล้วยให้รอแป๊บหนึ่งอย่างคุณเห็นแบบนี้
ค่ะ
คุณทราบไหมครับว่าผมคือใคร คุณรู้จักย้อนยุคไป 2499 เสื้อสีแดงและนี่ก็คือแดง ใบไม้ ชอบ
ความนับถือที่หนูมีให้กับจ๊อบในฮิตสมุดโคจรมาตลอดระยะเวลาหลายต่อหลายปี
ตอนนี้เป็นยังไง
หมดลงวันนี้เนี่ยแหละค่ะพี่
ทำไมเพราะแดงใบไม้ของผม ของคุณเป็นอะไร
แนะนำตัวเลย
คุณคือ
ทองกวาวค่ะ
หอมดอกกระถิน
กรุณาบอกนิดนึง
ครับ
ว่าด้วยหนังหน้าและคอนเซปต์ของคุณ
ครับผม
คุณคือใคร
ผมฮะคือชายไทยที่หลายคนต้องรู้จัก
ชื่อ
ขวัญ
โอ้โห
ผมเป็นคนชอบสักออกรบไปไหนไม่ต้องกลัวใคร
present ใหญ่ๆแทมแทม
แทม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 รอยสัก
มีอีกไหม
มี ผมมีเสือเพ่นของดีอย่าลองของนี่เลยครับผมเสือเพ่นผม เห็นไหมครับ
ไม่เห็นแล้ว
เขาเขียนว่าอะไรฟิวนะ
ไปแล้ว
จบยัง
จบแล้ว
จบนะ
คิดอยู่4 ชั่วโมง
อ๋อ
อย่างที่บอกเอาไว้การแต่งเรื่องตัวการ present ของเรามันยังเด็กๆอยู่พร้อมแล้วไปพบกับเพื่อนร่วมโคจรทั้ง 20 คันครับผม แม่ต้องขอบอกครับว่าคาราวานคนพันรักของเรานั้นไม่มีใครยอมใครกันจริงๆครับแต่ละคนแต่งกายกันในแบบที่เรียกได้ว่าจัดเต็มทั้งเสื้อผ้าหน้าผมนอกจากนี้บางคนยังงัดเอาลีลาเด็ดออกมาใช้เพื่อเรียกเสียงฮาและเรียกคะแนนจากท่านคณะกรรมการกันอีกด้วยครับซึ่งผลการตัดสินก็ต้องขอมอบให้กับคุณพี่คู่หูสุดแนวคู่นี้ครับ
เสื้อผ้าหน้าผมท่านได้แต่ใดมาครับ
ของเราเองครับ
เดี๋ยวปกติอยู่บ้านพี่แต่งตัวแบบนี้เหรอคะ
บ้านพี่น่าจะมีอะไรแปลกๆเยอะเนอะ
และสุดท้ายก็มาถึงรางวัลใหญ่ที่ทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยนั่นก็คือรางวัลคะแนนรวมสูงสุดที่เหล่าคาราวานคนพันรักทุ่มเทพลังกายพลังใจสะสมกันมาตลอดทั้งทริปการเดินทางนั่นเองครับ
ผู้ชนะได้แก่ หมายเลข 15 ค่ะคุณต่ายและคุณแพ แสดงความยินดีด้วยนะคะคู่ที่โอ้โหคะแนนเก็บสะสมมากที่สุดนะคะในการแข่งขันคาราวานคนพันรักนั่นเองนะคะ
และสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักของเรา นมหนองโพและ PEA ที่ได้นำข้อคิดดีๆมาฝากพวกเรากันอีกด้วยล่ะครับ
ใน2-3 วันเนี่ยครับเราไปเรียนรู้วัฒนธรรมวันนี้เราได้ไปสร้างห้องสมุดไปทำให้กับคืนกลับให้สู่สังคมบ้างนะครับก็เป็นแนวทางที่เราเล็งเห็นว่าการที่เรามีชุมชนที่แข็งแรงนะครับน่าจะทำให้สังคมเราแข็งแรงประเทศชาติเราแข็งแรงยินดีนะครับที่ได้มาทำกิจกรรมร่วมกันขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมทริปในครั้งนี้และหวังว่าโอกาสหน้าคงได้พบกันอีกนะครับขอบคุณครับ
ในนามของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาครู้สึกยินดีแล้วก็ขอขอบคุณคาราวานคนพันรักแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านทั้งหลายคงได้รู้ถึงการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย แล้วก็รู้ถึงการอยู่อย่างเพียงพอ
กับการเดินทางในแบบของคาราวานคนพันรักในครั้งนี้เรียกได้ว่าอิ่มเอมไปด้วยความสุขจริงๆครับกับเรื่องราวของการอนุรักษ์ทั้ง3สัปดาห์ที่ผ่านมาจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากขาดผู้สนับสนุนหลักอย่าง PEA นมหนองโพร่วมด้วยอพท.ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณแตงโมทัวร์อุปกรณ์การเดินทางจากโคลัมเบียของรางวัลจากบริษัทแกรนด์เพร์ลจำกัดและกิจกรรมดีๆแบบนี้จะต้องเกิดขึ้นอีกอย่างแน่นอนครับใครที่พลาดโอกาสในครั้งนี้ก็ติดตามความเคลื่อนไหวของสมุดโคจรได้ผ่านทาง Facebook ของสมุดโคจรนะครับสำหรับคืนนี้เราต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม